สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้ วันนี้จะชวนมาทำเมนูไข่ลูกเขยนะคะ สูตรซอส จะให้ไปแบบเป๊ะๆเลย ใครๆก็ทำตามได้นะ แม้กระทั่งมือใหม่หัดทำกับข้าวค่ะ รสชาติอร่อย หอมหวาน กลมกล่อม ลงตัวมากๆเลยนะคะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ Son in law eggs or ไข่ลูกเขย a traditional dish is popular throughout Thailand. Deep frying gives the skins a unique texture. The tamarind sauce is fantastic flavor, sweet, sour, and salty. It will keep for a few days in the fridge and can be made in advance. นี่นะคะเตรียมจะทอดไข่นะคะอันนี้ปูจะโรยแป้งทอดกรอบนิดนึงนะคะแล้วก็เอาส้อมจิ้มไข่นิดนึงคิดไปเองนะคะว่ากลัวเวลาทอดแล้วมันไข่มันระเบิดนะจริงๆมันไม่ระเบิดหรอกแต่ว่า ปูกลัวไปเองนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ทอดแป๊บเดียวนะคะพอให้เป็นให้ผิวเขานะคะมี มีความเหลืองๆนิดนึงนะคะทอดนานไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่งั้นตัวไข่ขาวเขาจะเหนียวนะคะ เนี่ยสำหรับปูเท่านี้โอเคแล้วนะคะไม่ทอดนานค่ะ ของปูจะเอาประมาณนี้นะคะ ขอทอดพริกแห้งต่อค่ะ สำหรับตัวเครื่องปรุงสำหรับทำน้ำราดไข่ลูกเขยนะคะก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวน้ำมะขามเปียกน้ำปลาดีนะคะแล้วก็น้ำเปล่าเท่านั้นเองค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะปู้ใช้เป็นน้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปแบบนี้นะคะอร่อยสะอาดนะคะรสชาติเขาดีมากๆเลยค่ะอันนี้ปู้ซื้อมาจากท็อปค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะวันนี้ปู้ใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ นิดเดียวพอค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดเข้าไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เคี่ยวนะคะให้น้ำตาลละลายนะ หลังจากเดือดแล้วนะคะ จะเคี่ยวต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาข้นอีกนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวนำไปราดได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องเคี่ยวนานเกินไปนะ เพราะเวลาที่เขาเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะหนืดขึ้นเองค่ะ อันนี้ปูปิดเตาแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูไข่ลูกเขยค่ะ สูตรของปู้เองนะคะ สูตรเข้าครัวกับปู้ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปู้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้เพื่อนๆ รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
Da-da-da-da.